เอ๊ะมีคิวอะไรผิดป่ะ
นี่
อ้าว
จริงๆแล้วไม่ได้ต่อยกันเองหรอกถ้าไปเต้นอย่างเงี้ยสอหอลากคอไปแล้ว หรือไม่ก็ต้องเจ้าของงานก็ต้องลากตัวไปแล้วล่ะ
ฮะ
ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักคำว่าครอบครัว
ผมนี่เปิดทีวีดูนะครับที่ว่างานอ่ะเห็นผมไปเต้นบอกพี่เนี่ยขยันจังเลย พี่เนี่ยพี่เอ้ยทำเพื่อครอบครัวอย่าไปยืนนิ่งอย่างนี้
อ๋อดูแล้ว
ทำไมพี่หม่ำขี้เกียจจัง
ไปที่ลีโอบี
อ้าว นี่พาพี่ตั๊กไปด้วยแล้วเนี่ย
เนี่ยอำกันเล่นอำกันเล่นน้องใส่ดิ
เท่งชอบ
เฮ้ยเท่งเท่งเท่งประกอบด้วย
คนเด็กขอโทษ
แข่งขันกันก่อนนี่มีประตูอยู่ข้างหลังเป็นตะไคร่อาจจะเห็นนิดหน่อยเตะเข้าตะไคร่
สบายสบาย
แล้วเตะปุ้ง
สบาย
เข้านับหนึ่งใครเตะเข้ามากกว่าชนะ
เอาอย่างนี้
พวกนี้เขา
3 ชาติเตะแล้วกันเอาให้พักผ่อนเต็มที่เดี๋ยวดารานี่จะไปเป็นคนส่งลูกบอลอ่ะ เตะและส่งผู้ส่งเนี่ยจะนั่งอยู่ที่แท่นกลมๆลูกบอลก็จะไหลมาแล้วก็ได้ก็โยนแต่ที่แท่นเนี้ย มันไม่อยู่นิ่งมันจะหมุนไปมาแล้วดังติ้ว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  พอเราเห็นเขาหมุนเราก็บอกว่าอย่างนี้เราก็จะเสียเปรียบถ้าเราอยู่เฉยๆเราอยู่ข้างนั้นนะ ที่เหลือช่วยหมุนหน่อยนะปั่นจิ้งหรีดให้หมุนติ้ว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 
ตรงนี้
อย่างน้อยๆ3 รอบขึ้นไปแล้วแต่ท่านแล้วก็เดินออกมาเตะบอลเมื่อเดินออกมานะเราต้องใส่รองเท้าใช่ไหม
อันนี้หมวกทหารเรือ
อ้าวจับคู่กันนะ1 2 3เชิญนะครับเอาละครับเอาละครับตามไปก่อนเลยครับโอ้โหใครเลือกใคร โอ้โห
อ้าว ทะเลาะกันแล้ว
ดู
หน้าเหมือนกันขนาดนี้มันต้องคู่กันอยู่ อย่าไปยอม
ชอบเลย
โอ้โห
ชอบเลย
ผมอยากให้ผมตอนอยู่ม.ต้นหน้าผมแบบนี้เลย
แล้วม.ปลายทำไมมันขึ้นมาทางนี้ด้วยนะครับ
ภาวะโลกร้อน
อยากให้ผมตอนอายุที่18นี่โอ้ ตอนนั้นกำลังอดอยากมาก
คู่ที่หนึ่งใครครับ
สุกัสเราเลย
งั้นก็เป็นผู้ส่ง
เดี๋ยว
มากกว่าไม่ว่า
เข่าก็ได้เตะก็ได้
กระทบทุกส่วนได้ห้ามขว้างเท่านั้นเอง
ห้ามโยนห้ามโยน
ห้ามโยนเองจะมงจะเข่าจะศอกจะตีจะจักรแลจะหันหลังบั้นท้ายได้หมด
โอ้โห
พร้อมหมุนครับ หมุนหนึ่งหมุนสอง หมุนสามเอาละครับไปเลยไปเลยไปเลย เร็ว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  ไปหมุนต่อหมุนต่อหมุนต่อ หมุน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 หนึ่ง สอง สามไปเลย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  รับบอลก่อนได้รับก่อนได้รับก่อนได้นะครับรับก่อนได้ไปกลับมาหมุนกลับมาหมุนเตะเตะ ไปหมุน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  รับบอลก่อนได้นะครับรับบอลได้หมุนหนึ่งหมุนสอง
สาม
สาม ไปเร็วเร็วเร็วรับได้รับได้รับได้รับบอลเลยรับมาก่อนรับมาก่อนเตะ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 ใจเย็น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 ไปได้ ไปได้โล่งโล่งโล่งบอกให้ได้บอกให้ได้ ไปได้ไปได้เอาได้หมุนหมุนเร็ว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 หมุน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 หนึ่งสองสาม ไป มัวแต่เซไปเซมา
เซ
มาทางนี้ทีนู้นทีถ้าแกไปตรงๆนะโป๊ะเข้าโป๊ะเข้าอยู่นะได้10 อัพอ่ะ
คืนนี้กลับบ้านนะ เมียบ่นแล้ว
บ่นว่า
หาว่าไปกินเหล้ามาเมา
เห็นไหม
เอาละครับมาคู่แรกนะครับได้ไป3 ลูกนะครับ เอาละมีตัวอย่างแล้ว
โดนแก้แค้นแน่โดนแก้แค้นแน่
โดนมาหนึ่งแล้วคู่ที่2ใครครับ
มา เรา
โอ้ฝาแฝดคู่ฝาแฝด
ออฟ
ดูโอ
ดูโอฝาแฝด
คู่หูดูโอ
มา
พี่เฮ้ย พี่ใหญ่เลยเฮ้ย
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
ตั้งแต่เอารองเท้ามาอยู่หัวแล้ว
หลายทีแล้ว
เล่นอย่างอื่นได้หลายทีแล้ว
ใช่
เล่นอย่างอื่นหมุนก่อนเล่นหมุน
หมุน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 อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
อย่าเล่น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 
เฮ้ยไปเล่นกับเขายังไง
ทางบ้านไม่มาไหวเรตติ้งก็เกือบถูกอยู่แล้วพอเท่านี้แหละ
นี่ พร้อม หมุนครับหมุนหนึ่ง สองสามไปเวลาเดินไปไป รับก่อนรับก่อนรับก่อนเดินไปเดินไปสองลูกสองลูกเอาไปดีเอาให้ได้เอาให้ได้ปั๊บเอาให้ได้ปั๊บเดินโอ้โห เอาให้ได้เอาให้ได้ปั๊บไปได้ปั๊บปั๊บไปไปปั๊บปั๊บปั๊บ เร็ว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 หมุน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 เร็ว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 หมุนหนึ่งสอง สาม ไปไป ไปเร็ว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  รับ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 เตะได้เท้าได้ศอกได้ได้หมดเลยครับมาพี่เจนได้ เจนได้เอาได้ ไปได้ ไปเร็ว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  ตั้งใจหน่อยตั้งใจ ตั้งใจเอาได้เอาได้หมุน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  หนึ่ง สองสาม สี่ ไป ไปได้ไปได้ เร็ว เร็ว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 เอาได้เอาได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาได้เอาได้ เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วตั้งใจตั้งใจเอาอีกนิดเดียวหมุนหมุนเร็ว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 มาเร็วมาเร็ว เร็ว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  โอ้ยไม่ตั้งใจอีกแล้วเห็นไหมไม่ตั้งใจเลยอะ
อย่าโกรธนะ
เรื่องอะไร
อยากอยู่คนเดียว
ไม่พูดไม่พูดปล่อยเขาพี่ปล่อยเขา
ทำไมอ่ะ
ไปแล้วเขาไปเขาไปแล้วไปแล้ว หายใจเข้าหายใจเข้าพูดหายใจออกโท ไปแล้วพังงาบพังงาบสุดท้ายแล้วไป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 แล้ว
อ้าวมาคู่ที่สองคุณออฟคุณหม่ำนะครับได้ไป4 ลูกนะครับ
เอาละ
ถือว่านำนะถือว่านำ คู่สุดท้ายคู่ที่ท่านหมายปองจับตาดูโอ้โหประสานมือ
เอากี่ลูกอีก พี่ไปส่งพี่ไปส่ง
โอ้โห ไม่ไปยุ่งกับเขาด้วย
แต่ไปนู่นเลย
เฮ้ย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 
น้องเขานั่ง
ให้น้องนั่งสบายๆ
เออ
4 ลูกขึ้นไปนะครับถึงจะมีโอกาสได้คะแนนครับ
5 ลูกก็ชนะแล้วกันแล้ว
5 ลูกชนะเลย อ่ะมา เอา โอ้โห ช่วง โอ้โห
ขนาด
อ้าว โอ้ยไปไหนก็ไม่ได้
เก็บแขนไว้เก็บไว้ ลง ขนาดพี่ใหญ่ยังโดนแล้วอ่ะ
เราก็ต้องตี
ระวังตัวละ
น้อง ขอน้ำพี่ทาน
เอาทีละหน่อยทีละหน่อย นิดเดียวเขากำลังเหนื่อย
โอ้โหโกรธแล้วโกรธแล้วอ้าวมาคู่สุดท้าย พร้อม
มันจะเปิดทำไม
ไอ้ข้างในทำสวนสาระแหน่เหรอ ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ ไม่ใช้หลอดตะเกียบประหยัดไฟวะ จะได้เขาจะได้มองชัดๆ
คนอ้วนมันเบียดไง
อ๋อเหรอโอ้โหไอ้หนังง่าม
อ้วน
พร้อม หมุนครับโอ้โหเลย1 2 3เวลาเดินไป
ไป
ไปครับไปครับ ไป
ไป
หมุนครับหมุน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 หนึ่ง เร็ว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 ลุกมาแรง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  แรง แรง ไปได้ไปได้ไปได้ เร็ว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  แรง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  แรงไปหมุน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 อีกลูกเดียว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  เร็วเร็วลูกเดียวลูกเดียว ลูกเดียวลูกเดียว ลูกเดียวลูกเดียวเร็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 วลูกเดีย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 วเร็ว ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว โอ้โห ลูกเดียวเท่านั้นเองโอ้โหเอาให้ได้เอาให้ได้โอ้โหเฉียดไปเฉียดมาเขาหิวเหรอ
นี่ระวังหัวใจวาย
เขาหิวอะไรเปล่า
ง่วงง่วงง่วง
อ๋อ อ๋อเมื่อคืนนอนดึกเหรออ่ะสรุปคะแนนคนสุดท้าย
สรุปคุณ กระแตนะคะรับไป4 ลู
4 ลูกเท่ากัน
กนะคะเท่ากันเลย
เมื่อเท่ากันก็แปลว่า
นะคะรอบนี้คุณกระแตคุณออฟมีคนละ1 คะแนนนะคะ
ตอนนี้ไปสะสมมหาสมบัติ
สูสีกัน ไปที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี
เชิ
่
ญ